เอาล่ะทุกคนผมท้ากับเพื่อนผมว่าถ้าใครต่อยด้วยมือสู้กันมือเปล่าถ้าใครชนะ คนที่ชนะจะต้องวาดโปรไฟล์ใช้เป็นให้คนที่แพ้ใช้ไปเต็มๆเลย2 เดือน
เราแข่งกัน4 เกมนะครับทุกคน
เอามา
ใครจะเป็นจักรพรรดิเนื้อ
1 2 3เริ่ม เราโดนกระเจี๊ยบโอ้ผมตีโดนกระเจี๊ยบ
เอาแล้วคุณไม่ปรับของตกเหรอ
เออว่ะทุกคนผมลืมปรับของตก
ถือว่าเสมอก็ได้
ขออนุญาต เอาละทุกคนกลับมาละเอาละคุณพิเศษผมพร้อมแล้วเข้ามา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่พอ
เป็นไร
เช็ดจอ ได้แล้วครับได้แล้ว
คุณนี่ชอบเล่นทีเผลอว่ะ
ผมไม่ได้เล่นทีเผลอแล้วผมก็บอกคุณแล้ว
เมื่อกี้ผมกินน้ำอยู่ เออ
กูต่อยลง
เขาตายแน่เพื่อนทุกคน ผมชนะเขาแล้วเว้ยอ้าว
ผมไม่ยอม
นั่น
มาสู้กันในบ้านต่อ
เออเข้าหน้าผมเลย ในนั้นมีตัวประกัน
ไม่เป็นไร ผมไม่ทำอะไร
อย่ามาทำไอ้สำลีกับไอ้นวลนะเว้ย
ไม่ทำหรอก
โอ้เขาเหลี่ยมนี่หว่าเชี่ยนี่
เดี๋ยวไม่จะต่อยหน้าผมแล้ว
ออกมา
ผมไม่กล้าออกไปเดี๋ยวกระเจี๊ยบตีแล้วมันจะเป็นการโกง
แต่ผมก็ตายไปกับกระเจี๊ยบรอบนึงแหละออกมา
หิวเลือดไม่หยุดเลยว่ะ
ก็คุณหิวเลือดได้เนี่ยแหละคุณโกง
ทำไมมันหิวเลือดคุณก็หิวได้เหมือนกัน
ผมทุบประตูออกแม่งเลย เข้ามาเอาประตูคืนมา
หนึ่ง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  เฮ้ยเงินผมจะกลายเป็นเนื้อให้เขาหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย
ไอ้กูบอกมึงเร็ว
มันบินไปด้วยเต้นไปด้วยโคตรฮา
โอ้อีกแล้วเชือกมันหลุดอีกแล้ว กูบอกว่าอย่าสู้ในบ้าน ก็ไม่กระเจี๊ยบตบไม่ตายดิวะ
แล้วกระเจี๊ยบมันโกงเลย
ก็ไม่นับไง นกแก้วหลุดรอบที่3แล้วเว้ย
เออมากระเจี๊ยบมึงต่อยกล้วยสบาย เนื้อกระเด็นเลย แป๊บเดี๋ยวไปเก็บเนื้อก่อน
กูไม่ได้จะมัดไอ้กระเจี๊ยบโอ้ย เอาไอ้สำลี
มาพอละพอละ เดี๋ยวค่อยสิ่งก็ได้
มานี่มาเร็วไอ้สำลี
ค่อยเสกเว้ย
กูจะเอาสำลีไปไว้ในบ้าน ไอ้สำลีอย่าดื้อ
คุณต้องเสกใหม่
ไม่เสก ผมจะเอาเขากลับเข้าบ้าน
กิมโบราณเรา ฐานนู้นใช่ไหมซึ่งเราจากไอ้คาเติมวัดอะ ไอ้ที่มันหมดปานั้นไอ้เขี้ยวอะ
นะฮะ
ซึ่งเราเคี่ยวใช่ไหมซึ่งเราเคี่ยวไปลึกซึ่งเราเคี่ยวแรงซึ่งมันเป็นแผล ซึ่งตอนนี้มันอักเสบ
ก็เลยทำอย่างนี้เหรอ
ฮะไม่จ่ายมันไหนโอ้
อ๋อเราได้แล้ว
มันอักเสบ
โอเคเสร็จหรือยัง
ซึ่งมันเจ็บหนัก
เอาล่ะไปออกไปนอกบ้านห้ามเข้าบ้าน ตัวขออนุญาตรีเลือดก่อนนะทุกคน ผมจำเป็นต้องกินทำไมงั้นผมไม่รอดแน่ เพราะเลือดผมมันไม่เต็ม
วิ่งวิ่งจะ ห้ามหิวเลือด วิ่งเลย วิ่งให้หิวข้าวจะได้หิวเลือดไม่ได้ คุณหิวข้าวหรือยังตอนนี้
เพิ่งกินข้าวไปเมื่อ2 วีก่อนนี่คุณจะให้ผมสู้กับคุณด้วยเลือดที่ยังครึ่งนึงเหรอ
ใช่
แป๊บเลือดผมกำลังฮิวแป๊บนึง ขออนุญาตพักสักแป๊บนึง
นี่คุณปรับโหมดอะไรเนี่ยทำไม โหมดฮะ คุณปรับโหมด hard ดิมันจะได้ นี่คุณปรับโหมดอะไรอยู่
ไม่แน่ใจ
โหมด hard เลยจะได้เหนื่อยไว
เอาพร้อม let's go
เดี๋ยววิ่งให้เหนื่อยก่อน
ก็เหนื่อยอยู่ผมฮิวไม่ได้ละเอามา
ได้ เดี๋ยว
โอ้ยโทษ
อะไรเนี่ย
เขาโหลดลงไปแล้วทุกคน
ว่าผมไปก่อน
ขอตัดภาพตอนนี้พร้อมสู้เลยก็แล้ว
ผมให้โอกาสคุณอีกรอบ นี่เนื้อของคุณ ตอนนี้ยังมีน้ำใจนักกีฬานะที่ให้โอกาสเนี่ย
ผมก็ให้โอกาสคุณเหมือนกันนั่นแหละ เห็นไหมเราชนะเองมัน
ได้1 คะแนน
1-0ว่ะจัดเข้ามาดิ
1-1
เกมที่2อะไรนะ
เกมแรกนะ
จุ๋ม
อ๋อสอนหน้าสอนหน้า
ต่อยมาป่านั่นหน่อยดิ ฮะ
สอนหน้า
ก็ต้องปรับก่อน เราแข่งกัน4 เกม
อย่าลืมนะว่าเรายังมีคะแนนชูชีอยู่ คะแนนชูชี
เองเป็นคน5หรือว่าเราเป็นคน5แล้วนะ
เออ เราน่าเป็นคนซ้อนนะทีตรงนั้น
กันเอายาซ้อน5เดี๋ยววันยิบยาให้ก็ได้
โอเค เดี๋ยวเราเอาเนื้อไปไว้ก่อน
เอ้ยเอาเนื้อมาให้เราเลยถึงสเต็กเฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นไม่เป็นไรมันมีเนื้ออยู่
ส่วนเราไม่มีเนื้อเนี่ย
พร้อมแล้ว ประโยชน์ยาโพชั่นเต่าให้เองเลยนะ
เราเป็นคนแอฟริกาปะ
ไม่
เออยศ potion นี้มันอยู่แค่2 นาที
3 นาทีไหมอ่ะเองก็มีตั้งหลายขวด
แต่ว่ามันจะให้เราเสียเปรียบตอนเราต้องกินอันนี้
รอบละ
แป๊บอย่าเพิ่งนะโอ้
อะไรเราจะอยู่ที่บ้าน จะเริ่ม3 1 2
อัดคลิปยัง นั่นนั่น เองนี่มันขี้โกงจริง
เรียบๆไงบอกไม่อยู่ว่าอย่าคบเพื่อนเรียบๆ โอเคเข้ามา อะไรทุกคนตัวทีผมไม่ได้อ่านไปแป๊บนึงแต่ตอนนี้กลับมาละ
7
เขาอยู่ไหนล่ะเนี่ย เขาไม่รู้อยู่ไหนอะทุกคน เขาอยู่ไหนวะ เขาอยู่ในบ้าน เขาอยู่ในบ้านผมเขาอยู่ไหน เฮ้ย เขาอยู่ในบ้านผมทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน
หาคอยบเจอร์หรอก
ออกไปจากบ้านกูนะเว้ย
กูไม่ไป
ออกมา
กูไม่ออก <laughs> เออเดี๋ยวคุณว่าผมไปทางผมตก
เรื่องของคุณผมดักอยู่ด้านบนขึ้นมาเอาเอง
เอ้ยอย่างนี้โกงนะ
ผมไม่ได้โกงก็อาจจะคุณเข้าบ้านผมโดยไม่ได้รับอนุญาตก็ได้วะ
งั้นผมก็อยู่ตรงนี้จนกว่าเวลาจะหมดได้
โอเคทุกคนพร้อมแล้วเข้ามา เข้าบ้านกูอีกละ
ไม่ได้เข้า เราตีได้เลย
เฮ้ยชัด
เฮ้ยโลไป
ลูกเรา
โลไป
อย่าอย่าอย่า อย่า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 เรา
อ๋อชีวิตแล้ว เดี๋ยว
เอาสิ
เดี๋ยว
เล่น
ได้เดี๋ยวก่อนไป
อีเวนต์ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนไป
เขาอยู่ไหนเอ่ย
ตอนนี้
เขาอยู่ไหน
อยู่ไหนนะ
โอ้เวรกรรมเหลือเวลาอีกแค่3 นาทีสุดท้ายแล้ว เขาอยู่ไหนวะ
เหลืออีก2 นาที
เวรกรรม
ก็คือจนยาขวดที่สองของผมหมดนี่แหละนั่นแหละ
ทุกคนเขาอยู่ถ้าเขาลงไปด้านล่างนะ
ไม่ลงเว้ย
โอ๊ย เขาอยู่ไหนวะ อ๋อรู้ละกลับมา เขาอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเว้น เข้าบ้านอีกแล้ว อยู่ไหน
ไม่บอก คอยไม่บอก บ้านเขาอย่างนึงไม่ได้อยู่ในบ้านคุณ
แต่ว่าอยู่ตรงหน้าผมแล้ว
อ้าว
เขาแตก
คุณโกงนี่หว่าเอาเป็นว่าคะแนนแรกผมคะแนนที่สองผมได้
คุณพุ่งลงมาอยู่ด้านล่างอ่ะ
ผมไม่ได้พุ่งลงไปอยู่ด้านล่าง
ก่อนหน้านี้ผมว่ามาหาคุณผมเห็นคุณอยู่ที่น้ำ
ไม่คือผมตกไงแล้วผมพยายามจะขึ้นมาอยู่ตอนนั้น แล้วผมก็อุตส่าห์ขึ้นมาแล้วอุตส่าห์เปิดเนี่ยยังเปิดประตูครั้งอุตส่าห์เข้าไปหาคนในบ้าน
เชี่ยนี่ออกจากบ้านกูเลยออกไปเชลออกไป
เกมต่อไปครับ
เกมต่อไป
ใจเย็น ไป
เอาล่ะทุกคนตอนนี้พวกเราก็ได้เวลาออกล่าเนื้อแล้วล่ะ
ครับกิจกรรมที่สามล่าเนื้อไปคนละทางกันเลยนะ ก็กี่นาทีเดียว
ก็สัก5 นาทีเหมือนกัน
ตอน โอเค
ก็ตอนนี้ก็อุ้ยไอ้ตุ๊กตาใครมาตั้งอยู่ตรงนี้เลยนี่ฮะ ผมหันเหความสนใจไปที่ตุ๊กตาแล้ว
ใครจะล่าเนื้อได้เยอะที่สุด คนนั้นแหละจะได้คะแนนไปตอนนี้เราก็เสมอกันแล้วนะครับ
เน็ตไก่แจ้วะ
ก็จริงไก่แจ้
อะ อะไรไป เนื้อของผมเป็นเนื้อเผานะบอกไว้ให้
ของผมไม่มีเนื้อกิน
อะไรทุกคนตอนดาบผมมันเป็นดาบอันนี้ดิดาบไฟเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเผาเนื้อศัตรู วิ่งออกหาเนื้อเลยวิ่งออกหาเนื้อเหมือนหมาบ้า
ไม่มีเนื้อเลย
โอ้ โอเค
เรียบร้อยเรา
เดมผ่านไป1 นาทีแล้วเนี่ย
ว้าว
โคตรไวเลย
ยังหาเนื้อไม่ได้สักอันเลย
เหมือนกัน เนื้อปลาเนื้อตัวเชี่ยอะไรก็ได้หมดเลยนะบอกเลย ดีนะเนี่ยผมเดินบนน้ำได้
ไม่มีเนื้อแถมจะค่ำแล้วด้วยประเด็น
เยี่ยมเลยทุกคน
ผมน่าเก็บเบอร์รี่กินประทังชีวิต
เบอร์รี่นับคะแนนด้วยดิป่ะ
นับเหรอ นั่นน่าจะไม่ใช่เจ้าแห่งการล่าเนื้อนะ
ผมยังหาเนื้อตัวอะไรไม่ได้เลย
เหมือนกัน
ปลาก็ได้ตัวอะไรก็ได้ได้โปรดสักชิ้นหนึ่งเนี่ย
ถ้ากินก็มีโอกาสเป็นฝ่ายชนะแล้ว
หาปลา คุยขยะหาเศษอาหารหาตัวอะไรไม่เจอสักตัว ทางคุณเจอตัวอะไรบ้างไหม
ไม่เจอแม้กระทั่งปลา
ปลาผมยังไม่เจอเลย
ผมวิ่งมาจนเจอไบโอมปกติแล้วนะ
ผมเจอมาตั้งไอ้รุ่นโอ้ชิดแล้วเหลืออีก2 นาที
เจอเนื้อแล้ว
โอ้ไม่เขาชนะ
บีบ
ทุกคนแบบผมไม่โหลดว่ะเอาชิปหายแล้ว
ผมก็แบบไม่โหลดเหมือนกันตอนนั้นแล้วผมก็เลยวิ่งไปทางอื่นแล้วก็มาเจอทางนี้นี่แหละ
เวรกรรมเนื้อ
สองตัว
ไม่มี โอ้ผมแพ้ว่ะ ผมแพ้ว่ะทุกคนแมปไม่โหลดอ่ะโอ้โหหนักเลย เฮ้ยเริ่มโหลดละ โอ้ไม่ทุกคนเหลืออีก1 นาทีสุดท้าย ถ้าผมยอมเขาผมก็แพ้นะดิโอ้อะไรเนี่ยโอ้ ไม่เป็นไรตอนนี้เขาก็อย่างน้อยผมก็ชนะไปตั้ง1 เกมแล้วตอนนี้ผมยังพอนำเขาอยู่ผมยัง
ผมก็ชนะหนึ่งเกมนะ
อันนั้นไปยิ่งฉุบอันไปยิ่งฉุบนั้นนอกรอบนะครับทุกคน
ซ่อนหาผมก็ชนะ ไก่แจ้ตอนนี้ จะข้ามอีกแล้วเหรอเนี่ย
มันไม่มีตัวอะไรให้ล่าเลยฝั่งผมเนี่ย
คือผมเจอนะแต่ว่าผมตีตั้งนานแล้วไม่ตายสักที
เน็ตไก่แจ้ โอ้ทุกคนจะหมดเวลาแล้วยังอีก12 วิสุดท้าย
แม่กบจีนขายลูกกิน
6 7 8 9 10หมดเวลาโอ้ทุกคน
ได้เนื้อมา แล้วผมได้ตอนหมดเวลาพอดีอ่ะ ได้มา2 ชิ้น
วิ่งแทบตายหาเนื้อไม่ได้สักคำ
คุณได้กี่ชิ้นเหรอ
0งั้นผมต้องเพิ่มอีกเกมแล้วสินะ ตกปลา
เกมต่อไปครับตกปลา สุโบริหารจะหาวะ
เอาล่ะขอตัดภาพเลยนะคุณเอาล่ะทุกคนเกมที่2ได้เวลาการตกปลา ตกปลา ไป
ปลา ตกไงอ่ะอ๋อเนี่ย
ตรงบ่อนี่แหละแต่ผมเข้าใกล้บ่อปลาเกินไม่ได้อะดิ ผมมีข้อเสีย
อ๋อคือต้องอยู่ใกล้ๆกับที่เบ็ดด้วยใช่ปะ
ผมห้ามไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องของผมนี่ข้อเสียเลย เดี๋ยวถ้าผมเดินบนน้ำผมตายมันจะทำให้ผมตกปลาแทบไม่ได้เลยบอกไว้ก่อน แล้วผมไม่ได้ล้อเล่นนะทุกคน ตกปลาเกมนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่เชื่อผมมันเป็นการแข่งกีฬา
ตัดภาพบ้างก็ได้นะครับ
ตัดภาพ
กูได้ปลาหนึ่ง
ทุกคนผมตกปลาได้แล้วผมได้กิ่งไม้ เยี่ยมจริงๆ
ผมได้แล้วปลาหนึ่งตัว เย้
โอ้ชนะผมอีกแล้ว
ผมรักการตกปลา วงเล็บถ้าผมตกเป็น เนี่ยผมเพิ่งตกปลาเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
โอ้ของผมตกครั้งแรกผมก็ได้กิ่งไม้เลยเนี่ย
ได้ปลาตัวที่สองแล้ว
เขาได้2 ตัวแล้วเนี่ย
<laughs>
ทำไมวะ
คุณห้ามแพ้นะไม่งั้นคุณเจออาร์เธอร์สไนเวอร์ชันเท่แน่นอน
ปลาหนึ่งตัวแล้วเว้ย
ดีใจด้วย
ดูกันนะครับทุกคนว่าใครจะครบได้ปลาตั้ง2 ตัวแล้วเนี่ยผมเพิ่งได้ตัวแรกกับกิ่งไม้หนึ่งโง่กับกิ่งไม้หนึ่งอันโง่ๆเลย
เอ้ยเอ้ย
ดึง
ปลาตัวที่สาม
เขาได้ปลา3 ตัวแล้วเมื่อไหร่กูจะได้ตัวที่4 เฮ้ยตัวที่4
เย้ เฮ้ย
ทำไม
โอ้ยไม่ทันไม่ทัน
เราลงไปตกปลากับคุณได้ป่ะ
ได้ มาเลย คิดดาว
Fire in the จุ๋ม
ไม่ทันอีกแล้ว
มาละ ตกปลากับเขาดีกว่า ใช่ไหมครับคุณพิเศษ
ใช่เลย
คุณ GA เกม มาใส่น้ำมันพัดปลามาเนี่ย
เออ ใช่ แต่ผมไม่ได้ปลา
ผมเพิ่งได้ปลามาตัวแรกเลยเนี่ยโอ้
ผมตัวที่สองนี่กี่นาทีแล้วครับ
ก็อีกไม่นานก็พวกเราเริ่มกดอัดกันตอน7 นาทีก็แปลว่าตอนนี้
ตอน 22
โอ้ไม่นะสามมันผ่านมาตั้ง2 นาทีแล้ว ปลา อยากแทงปลา
ก็สร้างเรือสิ
ปลา ปลามันไม่มาเลยทุกคน มันทำไมยิงกับผมจังวะพอตอนไปตอนนี้ได้อะไรใหม่ๆเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็ตกมาได้นิดหน่อย อีกหนึ่งเอาล่ะเหลืออีก1 นาทีสุดท้ายแล้วนะครึ่งนาทีแล้ว โอ้
แซลมอน
เขาได้แซลมอนแล้วโอ้ไม่ทุกคนผมขนลุกเลยว่ะ โอ้กลัวแพ้จังเลย
เร็วเข้าปลาฉันรักแกฉันจะปล่อยแกหลังจากที่จับเสร็จขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนปลากระเป้าขึ้นมาสี่ห้าตัวเลยฉันจะปล่อยแกหลังจากนั้นแถมฟรีอาหาร
ถ้าคนที่แพ้ต้องโดนต้องกินปลาปลากระเป้านะบอกไว้ให้
ใบบัว ฉันไม่ได้ให้อาหารใบบัว
โอ้ไม่อีกครึ่งนาทีสุดท้าย
ฉันไม่ให้ปุ๋ยใบบัวเว้ย
อีก1 นาทีสุดท้ายแล้วเกม
ไม่นะถ้าได้ปลากระเป้าตัวหนึ่งมานี่
yes ปลาคออีกตัวหนึ่ง อะไรทุกคน อุ้ย อุ้ยอย่าทำกูได้โปรดปลา fish
ปลาเห็นใจผมหน่อยเถอะ
เห็นใจคนที่ไม่เคยเล่น fish มาก่อนเถอะ
เห็นใจคนที่ตกปลาครั้งแรกหน่อยเถอะ
ได้โปรดมาเร็ว fish ผมไม่กินคุณหรอก
ผมไม่กินคนอยู่แล้วผมจะให้อาหารกลับไปด้วย
เฮ้ยอีกนิดเดียวก็เลยจะหมดเวลาแล้ว
ผมไม่ได้ใจบาปขนาดนั้น
มาเร็ว fish Fish
เราเข้า ปลา
ปลา
ไม่เคยชื่อปลาขอโทษนะครับ
ปลา ปลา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 
ปลา
หมด เวลาหมดผมได้9 คะแนนใช่ป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ผมได้9ของคุณได้กี่ล่ะ
ผมได้ หก แล้วก็ใบบัวหนึ่งใบ
มานี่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 
ใบบัวหายากนะบอกให้
ยากแล้วไงอ่ะคุณต้องกินปลาปลากระเป้าที่ผมจับมาได้
ยับ
เอาไปกิน กินมันซะคนผิวดำ
เอ้ยเดี๋ยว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 เหยียบเหยียบ แกก็ผิวดำเหมือนกันรู้ตัวบ้างไหม
ขอโทษ เอากินปลานะซะแล้วแกจะอูมามิแน่นอน วิ่งให้หิว
เออผมไม่หิว ทุกคนครับผมไม่หิว
โอ้เวนนึกกะจะให้คนผิวสีอย่างเขากิน เวรกรรมเน็ตไก่แจ้ว่ะ
แช่ลาวาให้หิวหน่อย
พอแล้วพอแล้ว แซลมอนอร่อยว่ะปลาคอสป่ะ แซบนะบอกให้แซบไหลแซบนัวเลยด้วย <laughs> ทุกคนผมเห็น Ghost Rider Ghost Rider <laughs> ผิวสีว่ะ
โกลไรเดอร์สีผิว
ใช่ไหมคนชนเผ่าแอฟริกา
ไม่
กินมันลงไป
ผมยังไม่หิว
เดี๋ยวผมช่วยผมจะเอาปลาคอตบหน้าคุณเอง
ได้โอ้ย ปลากระเป้ามีหนามตบทีไม่
โอ้ย
ติด
นี่แหละแข่งตบปลา
<laughs>
<laughs> แข่งตบปลา
ไม่ใช่ตกปลาแล้วตบปลา
ใช่นี่ตบเลยอ่ะ
ไอ้ผิวสี
มือก็ผิวสีพอๆกันนั่นแหละทำเข้มกูอีก
มึงเหยียดกอ
โอ้ยได้แล้วได้แล้วเขากินแล้วเมื่อกี้
ยังไม่กินเลยยังไม่หิวเลย
อ่ะ คุณนั่นแหละไอ้คนผิวสี เอ้ยเวรกรรมกูพูดเรื่องผิวสีเอาล่ะทุกคนตัดภาพไปตอนที่เขากินได้เลยก็แล้วกันนะ
โอเค
เอาล่ะทุกคนวันนี้พวกเราก็อยู่กันในสารคดีคนแอฟริกาที่พยายามว่ายไปรอดกระแสลาวา
ฉันทำสำเร็จ
เขากำลังจะพุ่งขึ้นไปวางไข่
วางไข่
ว้า
วางไข่พ่อ
เอาล่ะทุกคนตัดเอาละกลับมาละเอากินกินกินเข้าไปเขากินละเขากินละเขากินละ เขาต้องติดพิษให้ผมเห็นแล้วผมจะยอม ติดพิษสิ ติดพิษสิโอ้เวลาคุณอยู่
โอ้ยท้องเสียติดพิษอาหารเป็นพิษ
ติด
ว่ายทวนลาวา ใครจะตายก่อน ผมอ่ะ
ขึ้นไปวางไข่เลยตอนนี้ผมกำลังพยายามว่ายทวนลาวานะครับทุกคน เมื่อกี้เขาทำสำเร็จเขาขึ้นไปวางไข่ได้สำเร็จ
โอ้
ตัดภาพ ทุกคนผมไม่มีแขนในรูปอวตาร เอาไม่เบลกดปุ่มผิดเพราะฝนตกว่ะได้แบบได้ฟิวเลยว่ะตอนนี้คนกำลังพยายามสร้างแพลตฟอร์มนะครับพวกเราจะเห็นความพยายามของคนกับของช็อกโกแลต ดูสิทุกคนผมไม่มีแขนผมคือดักแด้ วู้วู้ผมไม่มีแขนผมคือดักแด้ เห็นไหมผมคือดักแด้ อะไรคุณพร้อมหรือยัง
ยัง
รีบๆอย่าลืมว่าพวกเราต้องกลบลาวานั่นด้วย
รู้ ค่อยราดน้ำทีเดียวไง
คุณพร้อมแล้วใช่เปล่า
ยัง
ขอตัดภาพนะครับเอาล่ะเริ่มกันเลยนะ
ผมไม่ใช่ช็อกโกแลตเว้ยเอ้ย
ว้าย เปิดมาเขาก็เล่นผมแล้วว้าย
เอ้า ผมให้โอกาสคุณอีกรอบว่ามาหาผม
กระตุกว่ะ เอาล่ะทุกคนขอตัดภาพ
เลย
เอาล่ะทุกคนผมพยายามปรับให้มันฝนไม่ตกแล้ว แต่มันทำไม่ได้ไม่รู้ทำไมเข้ามา
อาสตีฟ พวกกูว่าสตีฟกันทั้งคู่แหละ
วู้ โคตรกระตุกเลยว่ะทุกคน กระตุก
ได้ ผมชนะ อ่ะตาที่สามตาตัดสิน
แป๊บ
เอ้ยผมชนะสอง
แป๊บนึง โอเคพร้อมละ
ทุกคนครับเขาเป็นช็อกโกแลต
เข้ามา
ผมเป็นสตีฟและเขาเป็นช็อกโกแลต
ไป
คุณสู้ผมไม่ได้เลยเหรอ
อะไรมันเกิดอะไรขึ้นมันไวจัดเลยวะ
เอ้ย
โอ้พันภาพบ้านผม เห็นไปเปิดรอบเดียวผมก็ได้กาชาแล้ว ตัดภาพ แล้วทุกคนของั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ พอดี ล่ะสรุปก็คือผมแพ้ แปลว่าบางทีผมก็อาจจะต้องใช้โปรไฟล์ของเขาเป็นเวลาระยะเวลา1 เดือนนะครับ
2 เดือน
งั้น 1 เดือน
2 เดือน
1 เดือน
อย่าลืมสิ
ก็เดี๋ยว1 เดือน
อย่าลืม
โอเคงั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย